วันนี้นะครับมาเจอกับเรื่องของคำมูลนะมูละน้องจำไว้เลยดูโจทย์นะครับมูละแปลว่ารากฮะ นะนั่นแปลว่านะมันไม่สามารถแยกได้แล้วเราดูที่คำ ไหนเป็นคำมูลเนี่ยคำไหนก็เป็นคำมูลเราดูที่ความหมายของมันถ้าจับแยกปุ๊บความหมายไม่มีเลยคำนั้นนะมูลเพราะสิ้นสุดแค่ตรงนั้นแล้วคำมูลมีทั้งมูลหนึ่งพยางค์มูลสองพยางค์มูลหลายพยางค์เยอะแยะไปหมดนะครับ จับมันแยกนะอย่างคำว่าศิลปะ ศิลป์กับปะแยกไม่ได้เนี่ยคำมูล วิทยุแยกไม่ได้คำมูลไม้กับกวาดแยกได้ไหมแยกได้ไม้หนึ่งกวาดหนึ่งอย่างนี้คำประสมทันทีฮะ โอเคป่ะเพราะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ กุกลาบแยกไม่ได้ฮะคำมูลดินกับสอ ดินกับสอแยกไม่ได้ฮะสอไม่มีความหมายนะคำมูลรถยนต์แยกได้ครับประสมทันทีฮะรถคือรถยนต์ตะแปลว่าหมุนไปนะรถที่มันเคลื่อนไปได้เองนะครับรถยนต์รถอัตโนมัติลำดวนลำดวนแยกได้ไหมไม่ได้คำมูลเก้าอี้แยกไม่ได้นภาแยกไม่ได้อันนี้ครับมูลทุกคำกำแพงแยกไม่ได้มูลกระเป๋าแยกไม่ได้มูลแม่ครัวแยกได้ครับเป็นคำประสมครับนะแม่หนึ่งมูลครัวหนึ่งมูลรวมกันสองมูลเป็นคำประสมครับโอเคป่ะนะเพราะฉะนั้นตอบคอควายนะครับ